สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดเกม มาสค์ไรเดอร์กันนะครับ อย่างแรกเราเข้า Play Store ก่อนนะครับ Play Store นะครับ Play Store เข้าไปเสร็จแล้ว เราเขียนว่า พี เอส พี นะครับ เขียนไปเลย P S P หรือ P S S P P ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หรือเราจะเอาเป็นแบบเสียเงินก็ได้นะครับ เราโหลดเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่ Google เราเขียนว่า Happy Check นะครับ H A P P Y นี่นะครับ เราก็กดเข้าไปอันแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเรา Android เราก็กด Android iOS เราก็กด iOS นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะโหลดเกมมาสค์ไรเดอร์นะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษไปว่าคาเมนไรเดอร์ตรงที่มันมีบอกนะครับ แต่ถ้าเกิดกดโหลดไปแล้วแล้วมันไม่มี มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ เรากดเข้าไปเราก็จะเจอเองครับ ผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนเอากลับไปทำได้นะครับ ขอบคุณ